สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Giant Leap สำหรับหัวข้อในวันนี้จะพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนช่วงเวลาในตอนเย็น เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในแต่ละวัน พอถึงเวลาว่างในตอนเย็น เรามักจะเหนื่อย หมดแรง ระดับพลังงานเราจะต่ำกว่าตอนเช้าที่เราตื่นขึ้นมาใหม่ๆ เราจะเปลี่ยนรูทีนที่เราเป็นอยู่ได้อย่างไร โดยที่ไม่ใช้แพลนที่เป็นไปไม่ได้ แต่มองหารูปแบบพลังงานของเราในแต่ละวัน ข้อที่หนึ่ง จัดรูปแบบบล็อกเวลาในชีวิตประจำวัน ช่วงเวลาในตอนเย็นหลังเลิกงานที่คุณใช้ในแต่ละวัน จะเป็นตัวกำหนดรูปแบบชีวิตของคุณ เพราะคนเรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน เวลา แปด ชั่วโมงสำหรับการนอน แปด ชั่วโมงสำหรับการทำงาน และอีก แปด ชั่วโมงที่เป็นเวลาของคุณเอง คนเรามักโฟกัสไปที่ time management แต่สิ่งที่เราต้องการจริงๆ คือ energy management ซึ่งเวลาในตอนเย็นไม่ใช่เพียงตัวเลขบนนาฬิกา แต่ว่าเป็นระดับพลังงาน สภาพจิตใจ หรือความสุขที่คุณมีหลังเลิกงาน เริ่มต้นจากการสร้างรูทีนประจำหลังเลิกงาน เช่น หายใจเข้าลึกๆ หลังจากเลิกทำงาน เพื่อเป็นการบอกสมองตัวเองว่าถึงเวลาหยุดทำงานแล้ว หลังจากนั้นแบ่งเวลาในตอนเย็นเป็นบล็อกช่วงเวลา บล็อกที่หนึ่ง Recovery ช่วงเวลาพักผ่อน เริ่มต้นช่วงเวลาในการคลายความกดดัน ไม่ต้องวางแผนหรือตัดสินใจ ใช้ช่วงเวลานี้ในการรีชาร์จพลังงานให้ตัวเองมากที่สุด บล็อกที่สอง Growth หรือช่วงเติบโต ช่วงเวลาที่เรียนรู้สิ่งใหม่ ออกกำลังกาย ทำงานอดิเรก กิจกรรมในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณได้อยู่กับตัวเอง พลังงานของคุณช่วงนี้กำลังค่อยๆกำลังฟื้นขึ้นมา บล็อกที่สาม Connection ช่วงเวลานี้พลังงานเริ่มเข้าสู่สมดุลแล้ว ใช้ช่วงเวลานี้ในการสร้างความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวหรือเพื่อน หรือใช้พลังงานที่มีในการจริงจังหรือเริ่มทำตามเป้าหมายที่วางไว้ เราจะสังเกตเห็นรูปแบบพลังงานของบล็อกทั้งสามช่วงเวลาได้ง่ายๆ คนเรามักจะวางแผนจากตอนเช้าไปถึงตอนเย็น แต่ว่าลองคิดกลับกัน การวางแผนช่วงเวลาในตอนเย็นส่งผลกับชีวิตในตอนเช้ามากกว่า ดังนั้นเราจึงมาลองวางแผนกลับกัน เริ่มต้นจากการวางแผนกิจกรรมต่างๆ จากการนอนว่าเข้านอนกี่โมง เราย้อนกลับไปจนถึงตอนเช้า เป็นการปรับมุมมองว่าเราจะบริหารพลังงานของเราในตอนเย็น เพื่อเริ่มต้นทำสิ่งต่างๆ และโฟกัสกับเป้าหมายยังไง ข้อที่สอง กำหนดเวลาให้เครื่องมือ Digital สิ่งที่ส่งผลกระทบกับเราในชีวิตมากอีกอย่างหนึ่งคือ การเล่นมือถือ คอมพิวเตอร์ หรือโซเชียลมีเดีย เพราะฉะนั้นการวางแผนช่วงเวลาในตอนเย็น เราต้องมีขอบเขตให้กับสิ่งเหล่านี้ ลองคิดดูว่าเราเสียเวลาหรือใช้เวลาไปอย่างเปล่าประโยชน์กับการนั่งถ่ายคลิปไปเปล่าๆ มันทำให้ประสิทธิภาพช่วงเย็นของเราหายไป ดังนั้นเราจะเปลี่ยนจากช่วงเวลาที่หายไปเป็นช่วงที่พัฒนาขึ้นได้อย่างไร เริ่มต้นจากกำหนดช่วงเวลาก่อนนอน ที่จะไม่ใช้เครื่องมือ Digital มือถือหรือคอมพิวเตอร์ หรือออกห่างจากโซเชียลมีเดีย และใช้ช่วงเวลานี้ในการโฟกัสกับการพักผ่อนจริงๆ การทำแบบนี้เพื่อทำให้ห้องนอนเป็นที่พักผ่อน แทนที่ห้องนอนจะเป็นที่ทำงานอีกที่หนึ่ง จากนั้นลดจำนวนการเข้าถึงเครื่องมือ Digital หรือลดเวลาที่การเล่นมือถือลง ค่อยๆ ลบแอปที่ไม่ใช้ออกไปวันละแอป ถ้าคุณต้องการใช้มันจริงๆ คุณจะดาวน์โหลดกลับมาเอง การใช้มือถือหรือเทคโนโลยีต่างๆ ควรช่วยส่งเสริมเวลาในตอนเย็น ไม่ใช่ขโมยเวลาของคุณไป สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่กฎตายตัว แต่เป็นกุญแจที่จะช่วยปลดล็อกช่วงเวลาในตอนเย็นให้เป็นของคุณจริงๆ ข้อที่สาม การเตรียมตัว เขียนสิ่งที่ต้องทำในตอนเช้า ไม่ใช่ list สิ่งที่ควรจะทำ แต่เป็นสิ่งที่อยากรู้สึก เตรียมของรอบตัวให้เหมาะกับการทำสิ่งต่างๆ ถ้าคุณอยากเขียนหนังสือ ก็พกสมุดโน้ตติดตัวให้หยิบได้ง่าย อยากอ่านหนังสือก่อนนอน หนังสือก็ควรอยู่ที่ใกล้มือแถวหัวเตียง การเตรียมสิ่งต่างๆ ไม่ใช่การยืมเวลาในตอนเย็นในการเตรียมเพื่อใช้ในตอนเช้า แต่เป็นการลงทุนเพื่อเก็บเกี่ยวพลังงานในวันถัดไป ทุกสิ่งที่คุณทำในตอนเย็นจะส่งผลกับเช้าวันถัดไป การพักผ่อนที่เพียงพอทำให้มีพลังงานมากขึ้นในตอนเช้า สิ่งสำคัญคือการลดการตัดสินใจที่ไม่จำเป็นออก เพราะช่วงเวลาในตอนเย็นคือช่วงที่สมองเหนื่อยล้าจากการทำงานมาทั้งวัน เราจึงใช้ช่วงเวลานี้ในการวางแผนลดสิ่งที่ต้องทำโดยไม่จำเป็นในตอนเช้า เช่น การเตรียมเสื้อผ้าสำหรับใส่ในวันพรุ่งนี้ การเตรียมอาหารสำหรับตอนเช้า หรือจัดกระเป๋าเพื่อที่จะได้ใช้ในทันที การจัดเตรียมทำให้ช่วยเพิ่มเวลาว่างในตอนเช้าของวันถัดไป และลดการตัดสินใจในตอนเช้า และตัวคุณในอนาคตจะรู้สึกขอบคุณที่เตรียมพร้อมให้ในตอนนี้ ข้อที่สี่ การมีสติและควบคุมอารมณ์ การบริหารความคิดทำให้เห็นอารมณ์ของตัวเรามากขึ้น ซึ่งอารมณ์เป็นเหมือนกับสิ่งที่รอคุณมาจัดการ มันส่งสัญญาณเพื่อให้คุณเข้าใจและตอบสนองตลอดเวลา และยิ่งเวลาในตอนเย็น อารมณ์ต่างๆยิ่งมีผลมากขึ้น สิ่งที่ช่วยได้คือการมีสมาธิอยู่กับปัจจุบันขณะ การนั่งสมาธิสามารถช่วยได้ แต่เราสามารถทำได้ง่ายกว่านั้นคือการตั้งสติรับรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่บ้าง เช่นการนั่งอยู่ที่เก้าอี้ และรับรู้ถึงจุดสัมผัสสามจุดที่ติดกับร่างกาย หรือระหว่างการกินอาหาร รับรู้ถึงความอุ่นและรสชาติของอาหาร โมเมนต์เหล่านี้เหมือนเป็นการรีเซ็ตการรับรู้ของเราเอง การฝึกสิ่งเหล่านี้บ่อยๆ ทำให้เรามีสติรับรู้รูปแบบอารมณ์ของเราในแต่ละวัน ทำให้เห็นช่วงเวลาช่วงไหนเป็นช่วงที่พลังงานเพิ่มขึ้นหรือลดลงด้วย ข้อที่ห้า เลือกคนที่ใช้เวลาด้วย คนรอบตัวคุณจะส่งผลต่อพลังงานที่คุณมีในแต่ละวัน บางคนที่ใช้เวลาด้วยจะเติมเต็มคุณ บางคนอาจจะดูดพลังงานของคุณออกไปอีก แทนที่จะพยายามสร้าง connection กับคน ยี่สิบ คน เปลี่ยนเป็นการสร้าง Deep Connection เพียง สามถึงห้า คนก็พอแล้ว เพราะจะเป็นคนที่เข้าใจแล้วว่าเราต้องการ connection หรือระยะห่าง การทำแบบนี้ไม่ใช่การปิดตัวจากสังคม แต่เป็นการเลือกคนที่ใช้เวลาด้วยนั่นเอง ข้อที่ หก สร้างรูปแบบงานอดิเรกต่างๆ หลังจากที่เราจัดการเวลาจัดการตนเอง สภาพแวดล้อมและคนที่ใช้ด้วยแล้ว เรามาสร้างนิสัยสุดท้ายกัน การเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ใช่การบังคับตัวคุณให้เปลี่ยนแปลงในทันที แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงสิ่งเล็กๆรอบตัวให้เปลี่ยนไปอย่างธรรมชาติ เป็นการ stack นิสัยเล็กๆเข้าด้วยกัน เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ เหมือนโดมิโนที่ส่งต่อไปยังนิสัยหรือการกระทำถัดไปเป็นลูกโซ่ การเริ่มการเปลี่ยนแปลง เริ่มต้นจากตอนนี้ ส่วนที่เหลือคือปล่อยไปเป็นตาม flow อย่างธรรมชาติ trick สำหรับงานอดิเรก ข้อผิดพลาดที่มักเป็นคือเรามักเลือกทำเพียงหนึ่งอย่าง แล้วทำมันซ้ำไปทุกๆวัน เหมือนกับการกินอาหารซ้ำๆและเบื่อในที่สุด ลองเปลี่ยนเป็น สามถึงสี่ กิจกรรมไปเรื่อยๆ เช่น อ่านหนังสือ เล่นดนตรี ฝึกภาษา ออกกำลังกาย เปลี่ยนมันไปเรื่อยๆในทุกๆวัน สมองจะชอบความหลากหลาย และทำให้ไม่เบื่อและเลิกทำด้วย ทุกๆเย็น ลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำสักหนึ่งอย่างพอ เช่น เรียนรู้เคล็ดลับการใช้ เอ ไอ ตัวใหม่แล้วลองทำ ลองฟังเพลงที่ไม่เคยฟัง การทดลองสิ่งเล็กๆทำให้สมอง flexible ขึ้น ยิ่งเราเรียนรู้และนำไปใช้ จะยิ่งทำให้เส้นประสาทในสมองสร้าง connection รูปแบบใหม่ๆ ข้อที่ เจ็ด บริหารพลังงาน ทุกๆกิจกรรมและการกระทำต้องการพลังงานในการทำงาน สมองและร่างกายเหมือนโรงไฟฟ้าที่ผลิตพลังงานเพื่อทำสิ่งเหล่านี้ ถ้าเราเข้าใจวิธีการจัดการพลังงาน จะเปลี่ยนทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรา ลองสังเกต curve ของพลังงานที่ขึ้นลงในแต่ละวันของคุณเอง ลองให้คะแนน หนึ่งถึงสิบ จะทำให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น เมื่อเข้าใจถึงพลังงานที่มีในตอนเย็นไม่ใช่การฝืนทำสิ่งต่างๆ แต่เป็นการเข้าใจ curve การขึ้นลงธรรมชาติของพลังงานตัวเอง มันจะทำให้เราเปลี่ยนจากคนที่หมดแรงเป็นคนที่มีพลังงานมากขึ้น ลองนำทั้ง เจ็ด ข้อนี้มาใช้ร่วมกัน เพื่อจัดการพลังงานในตอนเย็นอย่างเป็นธรรมชาติ และสร้างสะพานเชื่อมระหว่างชีวิตส่วนตัวและการทำงาน เพื่อปรับเปลี่ยนโหมดได้ง่าย และช่วยแก้ปัญหาพลังงานหมดในแต่ละวัน ซึ่งมันดีกว่าการตั้งกำแพงแบ่งระหว่างชีวิตส่วนตัวและการงานออกอย่างชัดเจน สุดท้ายนี้ ช่วงเวลาในตอนเย็นไม่ได้แยกออกจากชีวิตคุณ แต่มันคือส่วนหนึ่งและเป็นพื้นฐานของการออกแบบชีวิต ทุกๆกิจกรรมในตอนเย็นคือสิ่งที่เพิ่มหรือลดพลังงานทั้งหมด หัวใจหลักคือการเลือกกิจกรรมที่เติมพลังงาน สร้างสภาพแวดล้อมที่ทำให้มีชีวิตชีวา สร้างความสัมพันธ์กับคนรอบตัว เมื่อทำสิ่งเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยเปลี่ยนตอนเย็นของคุณและขอบคุณตัวเองกับสิ่งที่คุณกำลังจะเป็น ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังครับ